สวัสดีค่ะ วันนี้ Doll Lover เทปที่ 7 กลับมาแล้ว หลังจากเราห่างหายกันไปนานต้องขอโทษด้วยค่ะเผอิญมีภารกิจส่วนตัวนิดหน่อยนะคะสำหรับวันนี้พอเข้าไปดูในคำถามใน YouTube เนี่ย ปรากฏว่ามีคนถามเรื่องอุปกรณ์ของการเพ้นหน้าตุ๊กตาเยอะมาก เยอะจริงๆ <laughs> คือไม่ได้คิดว่าจะมีคนถามเรื่องนี้เยอะขนาดนั้น แม้กระทั่งในแฟนเพจเองเนี่ย ก็ยังมีหลายหลายท่านนะคะ ถามเรื่องอุปกรณ์มาว่าถ้าเราจะเพ้นหน้าน้องตุ๊กตาแบบนี้ เราจะทำยังไงใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ต้องฟังทอฟฟี่พูดเยอะนิดนึงนะคะ <laughs> เพราะว่าทอฟฟี่เป็นคนพูดเยอะ เราจะมาเริ่มจากอุปกรณ์ขั้นพื้นฐานกันก่อนเลยที่คนถามเยอะคือสเปรย์ clear เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้คือสเปรย์ clear หลายคนถามว่าต้องใช้แบบไหน ซื้อที่ไหน สำหรับตัวนี้นะคะคือ MSC หรือ Mr. Super Clear เป็นแบบ UV cut แล้วก็เป็นแบบ flat ตัวนี้นะคะใช้ดีที่สุดเลย เพราะว่าจะทำให้หน้าของน้องไม่เหลือง คือถ้าเกิดใช้ตัวที่เป็นตัวอีกตัวหนึ่งคือตัว matte ซึ่งทอฟฟี่ไม่แนะนำ แต่ถ้าใครหาไม่ได้อยาก paint เล่นก็ลองดูก็ได้ ซึ่งตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือตัว matte เห็นไหมที่อยู่มือซ้ายทอฟฟี่เนี่ย ตัวนี้คือตัว matte ซึ่งราคาถูกกว่าตัวที่เป็น UV cut ตัวที่เป็น UV cut จะดีกว่า เพราะว่ารักษาเนื้อพลาสติกให้ไม่เหลืองนะคะ ตัวนี้ตัว matte คนใช้กันเยอะ ซึ่งถามว่าแตกต่างกันไหม ถามฟี่จริงๆ ก็คือแตกต่างพอสมควรนะ ถ้าเกิดเราใช้มาสักพักเราจะรู้ว่าตัวนี้ใช้แล้วหน้าน้องจะนวลๆกว่า ตัวนี้ใช้แล้วหน้าน้องจะเหลืองๆหน่อยทอฟฟี่ก็เลยไม่แนะนำนะคะ ก็เลยบอกว่า Mr. Super Clear จะดีกว่าแบบ UV cut แบบ flat นะคะ ดูเลย ตัวนี้ทอฟฟี่ซื้อมา 470 บาท ซื้อมาจากเซ็นทรัล ถามว่าซื้อที่พวกนี้ซื้อที่ไหน รวมถึงตัวนี้ด้วย นี่ คนถามกันเยอะเหมือนกัน คือตัว gloss ที่ไว้เคลือบตาน้องค่ะ เห็นไหมเอ่ย ตาน้องจะวาวๆแบบนี้นะคะ คือตัวนี้เอง คือตัว gloss เนี่ยนะคะ ต้องใช้ X22 นะ ตัวนี้จะเป็นตัว clear คือตัวอื่นมันจะมีสี ซึ่งใช้ไม่ได้ อันนี้จะแบบไม่มีสีนะคะ จะเห็นปะจะใสๆเนี่ยแหละ ตัวนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ 2 ชิ้นนี้สามารถหาซื้อได้ที่แผนกของเล่นตามห้างสรรพสินค้า เช่นเซ็นทรัลหรือว่าโรบินสัน แล้วก็พวกร้านที่แบบว่าขายอุปกรณ์โมเดลอะค่ะ ซึ่งอันเนี้ยจะหาซื้อง่ายมากในแผนกของเล่น มันจะมีตู้ตั้งอยู่ตรงที่ขายพวกต่อโมเดลรถนะคะ พวกทามิยาพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูกันเนาะ อันนี้หาง่ายมาก ต่อไป พู่กัน คงไม่ต้องแนะนำเนาะคือแล้วแต่ถนัดเลย <laughs> คือทอฟฟี่เนี่ยวาดรูปอยู่แล้วเพราะนั้นพู่กันก็จะมีค่อนข้างเยอะอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ต่อไปคือสีอะคริลิกอะคริลิกตรงนี้คือส่วนที่ไว้แต้มแววตาน้องค่ะเห็นไหมที่เป็นจุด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 ทั้งหลายคืออันนี้เนี่ยมันแล้วแต่คนใช้เลยบางคนเนี่ยเขาใช้สีขาวที่ตาเนี่ยบางคนใช้อะคริลิกวาดเขาเก่งแต่ทอฟฟี่ใช้ไม่ได้ทอฟฟี่ก็ใช้สีไม้แทน นะคะอะคริลิกเนี่ยใช้แค่แต้มแววตาเองเป็นจุดเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสีพวกนี้หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนค่ะบางทีก็แต้มสีทองเป็นแววตาบ้างตามอุปกรณ์เครื่องเขียน B2S ก็มีขาย คือเดินเข้าไปเลยถามพนักงานได้เลยค่ะว่าจะมาซื้อสีอะคริลิกคือไม่ต้องซื้อขวดใหญ่ขนาดนี้ก็ได้เพราะว่า หลอดใหญ่ขนาดนี้ก็ได้เพราะว่ามันจริงๆแล้วมันแต้มแค่นิดเดียวเองอะค่ะ คือซื้อหลอดเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะราคาไม่ได้แพงมากไม่จำเป็นต้องใช้แบบของยี่ห้อแบบซูเปอร์สตาร์ดาวล้านดวงล้านแปดนะคะ ทีนี้ต่อไปมาถึงเรื่องของสีมีคนถามเยอะมากเลยว่าการจะลงสีหน้าน้องแบบนี้เนี่ยใช้สีอะไรบ้างอย่างเช่นสีแก้ม มีคนถามเรื่องสีแก้มทอฟฟี่ใช้ จริงๆแล้วคือเขาให้แนะนำว่าให้ใช้สีพาสเทลนะคะ เขาเรียกว่า soft pastel ซึ่งก็คือ นี่แน่ ทาเดลอันนี้ค่ะนี่คือสีพาสเทลนะคะคือถ้าจะเห็นว่าคือถ้าเป็นยี่ห้อเนี่ยจะเห็นว่าเขาเรียกต้องเขียนว่า soft pastel นะคะถ้าเป็น oil pastel ใช้ไม่ได้ เพราะว่าตัว oil pastel เนี่ยมันจะมันๆเลื่อนๆแล้วมันจะระบายบนหน้าน้องไม่ติด นะเป็น soft pastel ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ก็จะมีหลายๆสีหน่อย ส่วนใหญ่ก็ใช้ปัดแก้มสร้างแสงเงาอย่างเงี้ยค่ะปัดแก้มบางคนทาปากสร้างแสงเงาอะไรแล้วแต่ว่าที่เราตามที่เราถนัดอันนี้มันเป็นเหมือนอุปกรณ์ที่เราค่อยๆหัดทำไปเดี๋ยวก็ทำเป็นอย่างเงี้ยค่ะดูเอาแต่ทอฟฟี่ไม่ค่อยชอบใช้สีพาสเทลเท่าไหร่ใช้บ้างในส่วนเล็กๆน้อยๆอะค่ะแต่ส่วนใหญ่ทอฟฟี่ใช้แบบนี้คือ ถ้าไม่ใช้อายแชโดว์เพราะทอฟฟี่ไม่ได้ทำเป็นอาชีพไงทอฟฟี่ทำเล่นสนุกสนุกทอฟฟี่ก็จะเอาอายแชโดว์ที่เหลือใช้แล้วหรือว่าเราไม่ได้ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้เอาไปแต่งหน้าศพนะคะก็เลยมาแต่งหน้าน้องนะคะก็เป็นพวกนี้มากกว่าเป็นอายแชโดว์เป็นอะไรอย่างสีปากแล้วไม่ใช่สีแดงเนี่ย ก็มาแต่ง เนี่ยเพื่อความสนุกสนานของเราอยู่แล้วบางคนถามว่าซื้อที่ไหนอีกแล้วซื้อที่ไหนอันนี้ตามอุปกรณ์ร้านขายเครื่องเขียนมีค่ะหรือไม่ก็ไปตามห้างสรรพสินค้า B2S อะไรก็ได้ก็จะมี soft pastel อยู่มันจะมีหลายยี่ห้อถามว่ายี่ห้อไหนดีทอฟฟี่ว่าดูมันต้องดูเองบางคนความถนัดความชอบมันไม่เหมือนกันนะเนาะ แต่ถามทอฟฟี่ว่าFaber Castell ก็ดีไหม Faber Castell ก็ใช้ได้ค่ะต่อไปเป็นเรื่องของสีไม้นะคะเดี๋ยวเอาน้องทิชาหลบนิดนึงก่อน นี่ค่ะสีไม้ สีไม้จะมีหลายแบบหลายเกรดมาก ซึ่งสีที่หาง่ายที่สุดคือสี Faber Castell นี่แหละ ไม่ได้โฆษณาไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ เพียงแต่ว่าจะแนะนำว่าต้องใช้เป็นสีไม้ระบายน้ำ คนถามว่าทำไมใช้สีไม้ธรรมดาไม่ได้ เพราะสีไม้ธรรมดาไม่ติดค่ะ ต้องใช้เป็นสีไม้ระบายน้ำ มีคนถามด้วยว่าแท่งลายๆนี่คือยี่ห้ออะไร ยี่ห้อ Staedtler ค่ะ ความแตกต่างของมันก็คือ Faber Castell อาจจะแข็งกว่าหน่อยแต่ได้เส้นคมชัด ส่วนตัวที่ Staedtler เนี่ยอาจจะได้เส้นที่แบบว่านุ่มนวลกว่า สีนุ่มนวลกว่า เพราะฉะนั้นเวลาลงพวกแบบเป็นพื้นแบบพวกตาขาวอะไรเงี้ยค่ะ จะง่ายขึ้น มียี่ห้ออื่นอีกไหม มันก็จะมี ซึ่งก็คือ Derwent ซึ่งราคาแพงกว่าเยอะมาก อันนี้บอกเลยนะคะว่าแพง แพงจริงๆ แต่ว่าคุณภาพสีมันก็ soft ๆอ่ะ คือถ้าสมมติว่าชอบอยากได้สีแปลกๆ อยากลองสีแปลกๆ ก็ใช้พวกยี่ห้อพวกนี้บ้างก็ได้ เพียงแต่ จริงๆแล้วยี่ห้อราคา100กว่าบาท 300-400 อะไรเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องมาใช้ที่เป็นราคาหลักพันแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่คือสี Derwent แต่สีมันก็จะนุ่ม ไส้มันจะนุ่ม ถ้าต้องการเส้นนุ่มๆ ก็ใช้พวกอันนี้แทนก็ได้ค่ะ พวก Staedtler แทนก็ได้ ถ้าอยากได้เส้นคมๆ นี่เลย Faber Castell สีแปลกๆ ก็ลองดู สีพวกนี้หาซื้อได้อย่างเช่นเคย B2S ค่ะไปเลยค่ะ มีขายทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าร้านขายพวกอุปกรณ์เครื่องเขียนก็มีนะคะ ต่อไปเรามาพูดกันเร็วๆ เดี๋ยววิดีโอจะยาวเกินอ่ะ เรื่องของขนตา มีคนถามว่าขนตาติดยังไงแบบไหนอะไรยังไง จริงๆทอฟฟี่เป็นคนสะสมขนตา ขนตาปลอมนะคะ ไม่ใช่ขนตาจริง <laughs> คือสะสมขนตา ขนตาพวกนี้ค่ะ มันจะมีแบบแฟนซีที่เป็นแบบนี้ด้วย ซูมไหมคะ จะเป็นแบบนี้ด้วยแปลกๆว่าติดหางตาติดอะไร คือแล้วแต่เราต้องการอะไรมา create เราจะเอาขนนกมาติดหรืออะไรก็ได้ พวกนี้ซื้อตามได้ตามไดโซตอนนี้ที่ทอฟฟี่ติดชอบใช้มากก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือมันไม่ใช่ว่าเพราะมันถูกนะคะ แต่เพราะว่าเส้นขนตามเป็นแบบนี้ มันเก๋ๆ มันจะมี2สี3สี อุปกรณ์พวกนี้ก็หาซื้อได้ง่ายมาก และใช้กาวติดขนตาธรรมดานี่แหละค่ะติด บางคนก็ใช้พวกกาวลาเท็กซ์ธรรมดาติดก็ได้ แต่ทอฟฟี่ใช้กาวติดขนตาติดขนตาน้อง เพราะว่า มันสีใสๆนะคะ มันลอกง่ายอะไรง่าย นี่ มันทำให้มันไม่ไปเปื้อนสีที่เราทำไว้ เนาะ อุปกรณ์ตอนนี้ก็ตอบครบแล้ว เดี๋ยวในคลิปหน้ามีคนบ่นว่าทำไมไม่สอนเขียนคิ้วตุ๊กตา ไม่ทำคลิปชัดๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำคลิปชัดๆอีกหนึ่งคลิปนะคะ จะได้เห็นกันว่ามีอะไรบ้างสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนเนาะ บ๊ายบายค่ะ